ฮัลโหล ฮัลโหลครับโอ้ไปแล้ววันนี้เรียนจันเลย
ครับเดิมๆนะครับ
โอ้เตี๋ยว่ามันมาแต่โค้งกันเครื่องคือจังขั้นนั้นตัดแผงข้อเตี๋ย
ครับผม
เอามาตัดได้เตี๋ย
ได้ครับ
ไม่ล่าออกตัวออกเลย ทายังเลย ยังเสียเนาะเอามองทางตรงนี้ไปมองกล้อง
Can I get a hiya?
โอเคครับสวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เปิดคลิปแปลกๆหน่อยเว้ยเดี๋ยวจะพาไปดูของดี ไป เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมยัง เขาทำอะไรกัน เอาไปแล้วโอ้ ฮัลโหล ฮัลโหลครับโอ้ไปแล้ววันนี้เรียนจันเลยวันนี้โอ้กระทานห่อเดือด เรียบร้อยดี ว่าจะจีบสาวซะหน่อยไปซะแล้ววันนี้กูอุตส่าห์มาคนเดียว ยกประเดี๋ยวคันบิดแห้งยังไง
ยกแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทางไม่ดีทางไม่ดี โอ้โหท่อยังจัดอะ ท่อยังจัดอะ
เดี๋ยวว่าสาวเปิดคลิปให้เร็ว
<laughs> อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมนี่ดรีมซุปครับอีกคันหนึ่งนะครับนี่เจ้าของรถสวัสดีนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเดียวครับ
พี่เดี่ยวนะครับผม เนาะพี่เดี่ยวเนาะ
ครับผม
อย่าตื่นกล่อง
คือยังไงน็อต
เขินอุ้ยเขินจังเลย มาพี่เดี่ยวพี่เดี่ยวทำไมเขาเรียกบังเดือดอ่ะ
บ้องหูครับมันเป็นฉายาไหมครับ
เอา ฉายาเตะ
ครับผม
โอ้ มาพี่เดือดโอ้ยพี่เดี่ยวพี่เดี่ยว พี่เดี่ยวอันนี้เป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
อันนี้เป็นรถของเราเลย
ครับผม
ซื้อมามือแรกเลยไหม
บอมือสองครับ
ซื้อตัวเขามา
ครับผม
โอ้สภาพบางไหนเนี่ยอย่าบอกว่า
เดิมๆครับเป็นแบบเดิมๆนะครับ
เอาเตี๋ย โอ้เตี๋ยว่ามันมาแต่โค้งกันเครื่องคือจังขั้นนั้นโมเมนต์นั่นเนาะ มาชุดสีมาตั้งแต่เดิมเลยไหมเนี่ย
แม่นครับ แต่อันนี้บ่แม่นครับ
อ๋อนี่เบิกใหม่ใช่ไหมโอ้ตอนแรกมันเป็นสี
แดงขาวครับ
แดงขาวที่มันเป็นขาวแบบเหมือนขาวมุกขาวเหลืองหน่อยนะครับผมนี่เขาก็เปลี่ยนเป็น
ใช่ครับ
แดงเทานะครับผมทุกคนนี่นะเอาหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย อ่ะอยากถามพี่เดี่ยวหน่อยครับผม
ครับผม
พี่เดี่ยวเจาะไว้ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย
พวกอันเฟียมมันเขาครับเอาเฟียมไอเนี่ยครับเอามาใส่เขาเลยเขาเจาะใส่กล่องเหรียญยาวนะครับ
อ๋อ อ๋อ เอาภาษาไทยตัวน้องนะ
เขาเจาะใส่กล่องเหรียญยาวครับ
อ๋อแต่ก่อนก็คือมันเป็นกองเลดยาวที่โผล่มานี่
ใช่ครับ
อ๋อซื้อต่อจากรถช่างน็อตมา
ไม่ได้ซื้อเอามาใส่ครับ
เอามาใส่จากรถช่างน็อต
ครับผม
โอเคนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกคลิปก่อนนะครับมันเป็นแอโรไดนามิกนะทุกคนนะนี่นะโอ้โห นี่นะเฮ้ยเปิดประเด็นเลยเคยจับจีไหม
เคยครับ
เป็นไงเป็นไง
1.5 กิโลได้ 143 จี
โลครึ่ง 143 G โอ้หน้าไมค์ก็ต้องมี160บวกดิใช่ไหม
ครับผม
เออเขียนไมค์ขึ้นไหม
ขึ้นครับ
ขึ้นอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ก็จมไมค์
ครับ
นะเออประมาณนี้143 G ผมเดาเลยว่าคันนี้น่าจะเป็นสเต็ป53ร่างเดิมไหมพี่เดี๋ยว
ใช่ครับ
ถูกต้องเลย นะก็สเต็ปคล้ายๆกับคันคลิปก่อนนะกันนะครับผมเอาง่ายๆนะฮะ มาเรามาดูคันนี้หน่อยมาเจาะลึกคันนี้หน่อยครับผมข้างหน้า ก็ยังเป็นแผงคอเดิมใช่ไหมเดี๋ยว
แผงคอเดิมตัดครับ
แผงคอเดิมตัดแกนโชค
ไม่ครับตัดแผงคอครับ
ตัดแผงคอเตี๋ย
ครับผม
เอามาตัดได้เตี๋ย
ได้ครับให้มันเหลือน็อตดิดโชคตัวเดียวครับ
อ๋อเตี๋ย
Can I get a
ก็จะได้หน้าเตี้ยแบบนี้นะทุกคน นี่นะ โอ้อะหล่อเหมือนกันนั้นเนี่ย แต่มันก็จังปากเป็ดเนี่ยเนาะ
บอก
หน้าบางคน
ปาดเอาเนี่ยครับปาดออก
อ๋อที่ว่าอยู่มันก็แปลกๆว่ะเดี๋ยวดูเทียบกันเดี๋ยวดูนี้จำหน้านี้ไว้ดีๆนะมาดูคันนี้มาดูคันนี้ โอ้สะพ่อล่ะ คันนี้เขาปาดเว้ยอาจารย์ คันนี้เขาปาด ก็ว่าอยู่นี่นี่ห้อยเกียรติเนี่ย ห้อยเนี่ยโอ้ยนอกกับ
ยังไม่ทันได้เก็บอยู่ครับ
พระท่านได้เก็บอยู่ป่ะนี่เอาตายโอ้ก็เท่ดีนะก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะเฮ้ยโลนี่เป็นของอะไรอ่ะเดี๋ยว
บันไซครับ
บันไซ
1.2 1.2
1.2 ได้ยินเขาว่าบันไซ 1.2 หายากอันนี้จริงไหมเดี๋ยวว่าไง
ก็จริงอยู่ครับ
จริงใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูล้อหน่อยครับผมมา 1.2 นะครับคันนี้นี่นะ ยางเบอร์อะไรเดี๋ยว
45 90ครับ
45 90นะครับทุกคนพอดีกับ ขอบโลมากนะขอบโล 1.2 ใส่45 90 ผมบอกเลยว่าพอดีมากๆนะครับผมเพราะถ้าเกิด 1.2 อ่ะมาใส่50 100ผมว่ามันก็ ใหญ่ไปอยู่นะ มันใหญ่ไปแต่ว่าถ้าเกิดเขาคนแบบเน้นใช้งานก็ได้ ไม่ได้ว่าไม่ได้นะมันได้อยู่นะแต่อันนี้ก็คือแบบทรงเชงอ่ะ มันต้อง45 90ขอบ 1.2 เว้ยรอจริงเอาง่ายๆนะดุมก็เป็นดุมเจาะนะ ดุมเจาะ
ครับผม
ซื้อต่อเข้ามา
สับเดิมครับ
สับเดิม
พร้อมแกนตัวนี้ครับ
พร้อมแกนอ๋อก็คือมาเป็นชุดแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อมาดูข้างนี้หน่อย คันนี้ก็เป็นฝาดำเจาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ให้เฮ็ดเองดีเนี่ยซีเนี่ย
แม่นครับ
เยดอสีเขียวได้ครับ
แต่ว่าถือ อันลงเอานี่ฝาดครับเอาไปแจฝาด
เอาเถอะ เอาไปแจฟาดศูนย์เถอะ
แม่นครับไม่ได้ถือครับมัน
<laughs> เอาเถอะ
สีเลยลอกครับ
เรียบร้อยดีนะแต่ว่าทำสีสวยดีป่ะอันนี้ทำเองไหมนี่เดี๋ยว
ไม่ครับร้าน
อ๋อร้านทำให้เอาโอเคประมาณนี้นะสเต็ปเครื่องอย่างที่บอกนะผม53ล่างเดิมนะครับผมมาดูตรงนี้กันหน่อยครับผม เอ้ยเขาฮิตกันเว้ยเบาะเนี่ย กิจ Racing Pro นะฮะโปรโมทให้อีกแล้วนะครับผมถ้าสปอนเซอร์บักฉกไว้ก็ได้นะครับผมถ้ากิจ Racing Pro ดูอยู่นะฮะสปอนเซอร์ได้นะฮะนี่เฮ้ยพี่เดียวพี่ถามหน่อย
ครับผม
คือ ไอ้เบาะกิจเนี่ยเข้ามาแบบปาดแบบนี้อยู่แล้วไหม
ไม่ครับเอามาปาดเองครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
สมมติว่าถ้าเกิดเราไม่ปาดตรงนี้มันจะชนไข่เราไหม
ชวนครับมันผ่าที่นู่นขึ้น
เอาแต่
แล้วมันจะยานครับ
อ๋อเราก็เลยตัดปัญหาก็คือตัดออกเลย
ใช่ครับ
แล้วเวลาเติมน้ำมันก็คือเปิดได้เลย
ครับผม
เวลาขโมยก็ขโมยได้เลย
ครับ
<laughs> หยอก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 อ่ะประมาณนี้นะครับผม
เท้า
เอ้ยพักเท้าพักเท้าเป็นไงพักเท้า พักเท้า
เท้ามีเนียมครับ
พักเท้ามีเนียมเหรอ
ครับผม
มีขายด้วยเหรอ
มีครับ
ยาโลเต็มกราฟอะเฮ้ย พักเท้ามีเนียมแล้วไม่ใส่ยางเหรอไม่กลัวมันลื่นเหรอ
ไม่ครับไม่ใส่ครับ
โอ้คุณไม่ใช่ ไม่ใส่นะผมอ่ะก็เปิดไว้อย่างนี้เลยอุ้ยรถเบามาก รถเบามากจริง คันนี้ละ E85 ไม่เดียว
ใช่ครับไล่อีเป็นหาบ
เอานางโลกแนวหัวหน้าพอเห็นหนาเห็นแต่ข้อนั่นเนี่ย
ใช่ครับไล่อีเป็นหาบ
คันนี้ละ E85
ครับผม
นะฮะ สเต็ปเครื่อง53ล่างเดิมหัวทรงหัวฉีดเปลี่ยนหมดเลย
ครับผม
สเตอร์เบอร์อะไรเดียว
15 14 25
14 25
ครับผม
หน้าไม้ได้ที่600 160จมไม้
ครับผม
113 GPS
ครับผม
เท่าไหร่นะโลครึ่ง
143ครับโลครึ่งครับ
โลครึ่ง โลครึ่งหรือว่า 1,500 เมตรนั่นเองนะฮะนี่นะ ดุมข้างหลังก็ยังเป็นดุมเดิมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่
ใช่ครับ
เปลี่ยนแค่ข้อรถโช้ค
ครับ
แค่นั้นเองนะผม arm ก็เป็น arm upper
ครับ
arm ย่นเนาะ arm ย่น arm ย่นคันก็คันกล่องเหมือนเดิมนี่นะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คันโครงนี่ก็ไม่ได้ตัด
ไม่ตัดครับตัดแต่บางโคนครับ
ไม่ตัดเอาแค่อ๋อตัดแค่บางโคนใช่ไหมนี่นะ เอาออกเลยนี่นะอ่ะเอาก่อนจะปิดคลิปพี่เดี๋ยวสตาร์ทหน่อยเว้ยกูเริ่มเหนื่อยแล้ว นะ มาฟังเสียงกันหน่อย เฮ้ยท่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูท่อกัน
เตรียมสปีดครับ
เอ็มสปีดผ่าเปิดใช่ไหมเดี๋ยว
ครับผม
โอเคมาจัดเลย ดูกันหน่อยโอ้ ปาด เฮ้ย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 ดับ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 
โคตรสุดอ่ะ
ดับอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่อ๋อ200
283 183
เฮ้ย183ใน125
แมนยุติครับเมื่อกี้มันก็ขึ้นครับใช่ครับ
คุยบ่ฮอดดอก 183มันกระดังคนพ่อคนแม่โพดนั่นก็ได้ เฮ้ยท็อปช่างว่ะไอโอ๊ตอยู่ไหนวะ ไอโอ๊ตไม่อยู่ว่ะไอโอ๊ตโดนโค่นแล้วว่ะเฮ้ย125ว่ะจานเอาใหม่ดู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  เมื่อกี้เราจี้ใกล้ไปหรือเปล่า อีกรอบนึงรอบนึง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ สุดยอดป่ะยินดีด้วยครับคุณคือท็อปช่องนะครับผมโอ้โหเอาไปเลย10กะโหลกเว้ย125เว้ยจานโอ้โห แม่งโคตรปวดหูอ่ะกูบอกตรงขี้หูกูเต้นเลยเมื่อกี้ตีกันอยู่ข้างในหูอ่ะเมื่อกี้โอ้โห ขอบคุณน้องเดี่ยวด้วยนะครับผมเจ้าของรถ
ครับผม
ดรีมสายเชงคันนี้นะครับทุกคนโอ้โหยังรอเลยว่ะ เฮ้ย เคยโชว์ท่าหมอบหน่อย ไม่ล่าหมอบบ้างเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะหมอบเราก็ต้องออกตัวก่อนดิใช่ไหม
ออก ครับผม
เออ
ก็
ไม่ล่าออกตัวออกเลย ท่ายังเลย ยังเสียเนาะเอามองทางตรงนี้ไปมองกล้องจะไรยังเสียมันนี่ย่าหมอบได้ป่ะเนี่ยย่าหมอบได้ป่ะเนี่ย
แข็งเสียครับ
หยาดโลมาทางไงครับเปิด <laughs> ปวดหูเอาขอบคุณน้องเดี่ยวด้วยนะครับผมแล้วก็นี่นะ ทีมงานท้ายบ้านม่วงนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ ใครนะพี่ทิศด้วยนะครับที่ไปเข็นรถกูมาเมื่อกี้นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับผมเหนื่อยมากๆแล้วครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเอาจริงเหนื่อยมากเจ็บคอมากเลยนะครับผมก็อยากทำคลิปอะไรอยากไปหาก็คอมเมนต์หรือว่าทักแชทพี่ไปก็ได้นะผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ แก้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ขอเถอะนะ นะ นะ ได้ไหมนะ ถ้าเกิดใครจะสั่งอะไหล่แต่งนี่เลย เพจอำนาจอะไหล่แต่งขอนแก่น หากใครจะสั่งน้ำยาเคลือบเงาดุจเคลือบแก้ว นี่เลย เพจโคตรเอา Racing สามารถติดต่อสั่งได้เลยมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำนี้นะฮะ3 2 1แยกแก้ว